ในสื่อไทยเนี่ยออกมาลงความเห็นแบบเดียวกันเลยนะครับ สื่อโซเชียลเนี่ยบอกว่าไทยเนี่ยไปยอมรับแผนที่1:200,000ของทางฝั่งเขมรเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการที่ถ้าเกิดว่าเป็นความจริงนี่ครับมันหมายถึงว่าไอ้คนที่ไปยอมรับเนี่ยมันก็คือคนที่เป็นกบฏต่อผืนแผ่นดินไทยนะครับ นี่คือสิ่งที่คนไทยมองแบบเดียวกันหมดนะครับว่าไอ้คนที่ไปยอมรับ1:200,000น่ะมันเป็นคนที่ขายชาติขายแผ่นดินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่สมควรที่จะเกิดมาบนพื้นแผ่นดินไทย แล้วยิ่งไปกว่านั้นมันก็ไม่สมควรที่จะอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่มันออกมาตามสื่อโซเชียลซึ่งมันทำให้คนไทยเดือดแบบชนิดที่ว่าโอ้โหเดือดแบบปุดปุดปุดเลยนะครับวันเนี้ยแต่พอมันมีข้อมูลข่าวสารออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่มีการประชุม JBC กันเกิดขึ้นแล้วก็จบลงเนี่ยปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดครับ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าประเทศไทยเราเนี่ยยังมีพระสยามเทวาธิราชนะครับ ท่านยังคุ้มครองประเทศไทยอยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คนไทยยอมรับนับถือนะครับ มาตั้งแต่อดีตกาลโบราณนานมาแล้วนะครับ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองประเทศไทยอยู่ ซึ่งมันก็มีหลายหลายแนวความคิดหลายคนนะครับ ที่ได้ออกมาพูดนะว่าการที่ทางฝั่งของไทยไม่ยอมรับหรือว่ายอมรับนี่มันอาจจะเกิดจากสาเหตุที่ว่ามันมีแชทหลุดหรือเปล่านะครับ นี่คือสิ่งที่คนไทยก็ตั้งข้อสังเกตขึ้นมา แต่ที่แน่ๆนะครับ วันนี้ผมฟันธงได้เลยนะครับว่า จากข้อมูลข่าวสารที่ว่าคนทางฝั่งทีมงานที่ไปเจรจาในครั้งนี้ว่ายอมรับเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ ไม่เป็นความจริง ความจริงก็คือไทยไม่ยอมรับในแผนที่มาตราส่วน1:200,000ของเขมรนะครับ สรุปแล้ว วันนี้พอคุยกันเรียบร้อยได้จบลงแบบที่เรียกว่าไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรสักอย่างนะครับ จนทำให้ฮุนมาเน็ตเนี่ยรู้สึกเหวี่ยงเป็นอย่างมากครับ วันนี้รู้สึกเหวี่ยงแบบชนิดเหวี่ยงสุดๆนะครับ มันก็เลยทำให้ออกมาให้ข่าวนะครับฮุนมาเน็ตหลังจากที่มีการเจรจาจบลงเนี่ยฮุนมาเน็ตก็ได้ออกมาให้ข่าวกับนักข่าวเขมรที่ได้ไปสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งฮุนมาเน็ตนะครับ มันก็มีการออกมานี่ครับนะตามที่ผมได้ขึ้นให้ดูนะครับเป็นภาษาเขมรเนี่ย พอแปลออกมาแล้วไอ้ฮุนมาเน็ตมันก็บอกว่า2วันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ไอ้ฮุนมาเน็ตมันพูดนะครับพี่ๆน้องๆเห็นไหมครับไอ้เนี่ยที่อยู่บนหัวผมเนี่ยที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยเป็นข้อความเนี่ยฮุนมาเน็ตออกมาประกาศออกมาพูดกับนักข่าวแล้วก็เหวี่ยงนักข่าวแบบหัวฟัดหัวเหวี่ยงเนี่ยไปไม่เป็นแล้วครับพวกคุยกันตั้ง2วัน2คืนเนี่ยไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกันนักหนา ต่างฝ่ายต่างก็อยากจะโอ้โหอยากจะเอาเป็นของตัวเองให้ได้เนี่ย ทางฝั่งนักการเมืองไทยที่เดินทางไปเจรจาในครั้งนี้จะทำอะไรก็ทำลำบากเพราะว่ามันมีทหารซึ่งเป็นทูตทหารเดินทางเข้าไปร่วมเจรจาด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ทางฝั่งไทยที่ไปเจรจาในครั้งนี้ มันก็เลยไม่มีการยอมรับอะไรสักอย่างที่ทางฝั่งของเขมรยื่นเรื่องมานะครับ เดี๋ยวผมจะนำเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชุดเจรจาในครั้งนี้ที่เขาเดินทางไปเจรจาแล้วก็จะ เอาเหลี่ยมของเขมรมาเล่าให้ฟังนะครับพี่อะไรพี่อังกฤษอ่านไม่ออกต้องขออภัยนะครับเราทำข้อตกลงกับฝรั่งเศสไม่ใช่เขมรวันนี้ใช่ครับใช่ถูกต้องเลยนะครับแล้วแทนที่จะรีบโต้แถลงการเขมรก่อนกลับบื้อ ผมนี่ครับคือสิ่งที่มันทำถูกต้องแล้ว ประเทศไทยไม่ได้มีการแถลงการร่วมนะครับในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะ มาเล่าให้ฟังว่าการที่ประเทศไทยไม่ได้ไปแถลงการร่วมในครั้งนี้มันถูกต้องแล้วมันทำไมผมถึงบอกว่าถูกต้องเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ พี่เอบีนะครับเราคนไทยไม่ยอมรับ1 ต่อ 2 แสนนะครับพี่จรัญนะครับบอกว่าไทยตกลงกับฝรั่งเศสไม่ใช่เขมรใช่ครับพี่อดิศรบอกว่าการเจรจายังไม่จบเลยจบไปแล้วครับจบไปแล้ว มีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะ หาวันเวลามาเจรจากันใหม่นะครับนี่คือข้อตกลงนะครับนี่คือข้อตกลง เพราะต่างฝ่ายต่างก็ยื่นข้อเสนอยื่นหลักการของตัวเองไปตามที่ตัวเองอยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นแหละครับซึ่งตอนแรกเนี่ยในระหว่างที่จะมีการเจรจานะครับทางฝั่งของเขมรเขาก็ได้มีการติดต่อประสานมากับทางฝั่งของไทยนะครับบอกว่า เขาบอกว่าจะไม่มีการนำเรื่องราวการแบ่งปันอะไรแดนกันเนี่ยมาพูดในการเจรจาในครั้งนี้นะครับซึ่งทางฝั่งเขมรเขา ไม่ต้องการที่จะให้พูดเรื่องนี้แต่นะครับแต่ พี่เอบีว่าเจ็บคอหายหรือยังคะ <laughs> ยังครับยังแต่มันก็ฝืนไปเรื่อยเนาะมันก็ฝืนไปเรื่อยๆ ซึ่งการเจรจาในครั้งนี้นะครับเรื่องของแบ่งปันเขตแดนในเขมรเนี่ยเขาไม่คุยนะครับตอนแรกเขาจะไม่คุย เพราะเขาจะลากไปที่ทางศาลโลกอย่างเดียวจะให้ศาลโลกตัดสินซึ่งเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าเขาจะเอาเรื่องของการที่ว่าทหารไทยเนี่ยซึ่งในเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ได้ไปเอาไม้ไปแย่ไข่ทหารเขมรตุยไปเนี่ย2 ศพเนี่ยเขาจะเอาเรื่องนี้มาคุยแล้วก็เพื่อที่ให้คนไทยเนี่ยเอาไปหาตัวทหารไทยที่เอาไม้ไปแย่ไข่ทหารจนทหารเขมรตุยไป2 คนเนี่ย เอามาดำเนินคดีส่งให้เขมรลงโทษนี่นะครับเอาร้านอู๊ดนะครับแม่อัดให้มันลงจากเขาให้หมดเลยไม่ต้องคุย อัดแม่ใช่ไหมครับอัดแม่อัดแม่เนาะไม่ใช่แม่อัด <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เขมรมันยื่นเรื่องข้อเสนอมาเพราะว่ามันบอกว่าไอ้เรื่องการแบ่งปันเขตแดนต้องให้ศาลโลกเท่านั้นเป็นคนที่ตัดสินนะครับมันก็เลยต้อง ยื่นข้อเสนอนี้มาซึ่งไทยก็ไม่รู้จะว่ายังไงเขาก็เดินทางไปซึ่งไทยก็จะมีการไปเจรจาในปัญหาข้อพิพาทต่างๆอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะได้ยุติไอ้พวกปัญหาต่างๆเหล่านี้ต่อไปนะครับ แต่พอไปถึงฝั่งเขมรปรากฏว่า จากการที่ได้รับรายงานมาก็คือเขมรเนี่ยมันใช้เหลี่ยมครับมันใช้เล่ห์เหลี่ยม ซึ่งมันบอกว่าก่อนที่จะมีการประชุมกันเนี่ย เขมรมันได้สอดไส้มันยื่นเรื่องขึ้นมาว่าเราจะนำเรื่องการแบ่งปันเขตแดนเนี่ยมาคุยกันด้วยเนี่ยนี่คือการตลบตะแลงของเขมรนะครับแล้วมันก็จะยื่นเรื่องในเรื่องของการที่ว่าไอ้แผนที่2 ต่อ 1 ต่อ 2 แสนเนี่ยมันจะยื่นเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยยอมรับ ใน แผนที่มาตราส่วน1:200,000ของเขมรนะครับมันยื่นเรื่องนี้ขึ้นมา ซึ่งเมื่อยื่นเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ ไทยไม่เอาเลยครับไม่รับไม่คุยไม่เจรจาเรื่องนี้นะครับในนี่คือเล่ห์เหลี่ยมของเขมรนะครับพอเขมรมันจะยื่นเรื่องสอดไส้การเจรจาเรื่องการแบ่งปันเขตแดนกันแล้วก็การยอมรับมาตราส่วน1:200,000ของเขมรมันยื่นเรื่องขึ้นมาอีกนะครับมันขอคุยเรื่องนี้นะครับไทยไม่ยอมรับนะครับไม่ยอมเจรจาในเรื่องนี้ทีนี้นะครับพี่ๆครับแต่พอไทยไม่ยอมรับเนี่ยมันก็เลยทำให้เขมรเนี่ยใช้เล่ห์เหลี่ยมของตัวเองครับจากที่ต้องประชุมกันตรงตามเวลาเขมรมันก็ได้เลื่อนเวลาออกไปอีกครับยื้อเวลาไปอีกเป็นชั่วโมงนะครับความจริงมันต้องเริ่มตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วแต่มันได้ยื้อเวลาไปอีก พอมันได้ยื้อเวลาไปอีกเท่านั้นแหละครับพี่ๆครับมันก็ทางข่าวเขมรเนี่ยทางฝ่ายของเขมรเนี่ย มันก็ออกมา <coughs> ออกข่าวนะโอ้ประเทศไทยมีปัญหาอย่างนั้นมีปัญหาอย่างนี้ทางฝั่งของไทยมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอาตามสิ่งที่ได้ตกลงกันไว้นะครับว่าจะเจรจากันอย่างนี้เจรจากันอย่างนี้ เขมรมันออกมาโจมตีทีมงานของไทยที่ได้เข้าไปเจรจาในครั้งนี้นะครับมันได้ออกข่าวไปทั่วทั้งแผ่นดินเขมรเลยครับก็ทำให้เขมรนี่เดือดปุ๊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 ดขึ้นมาอีกนะครับ พี่อะไรปจา พระจาหรือเปล่าเขาบอกว่าช่องบกทับถนในเขตไทยตั้งเยอะทำไมรุกมาเยอะจัง ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่มันเป็นข่าวกันขึ้นมาตอนนี้ครับก็ว่ากันไปเนาะ ทีนี้นะครับพอมันงอแงเขมรมันงอแงนะครับอันนี้คือเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องราวที่ออกมาจากทางฝั่งของเขมรที่ได้รับรายงานมานะครับเขมรมันงอแงเพราะว่าไทยไม่ยอมรับนะครับไอ้1:200,000เนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็ไปออกข่าวโจมตีไทยแบบเสียหายทั้งนั้นเลยครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้พอมันยื้อเวลาไปอีกพอถึงเวลาเปิดการประชุมมันก็เปิดการประชุมกันตามปกติแล้วมันก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับมันตกลงกันไม่ได้มันก็เลยต้องข้ามมาประชุมอีกวันหนึ่ง พอข้ามมาประชุมอีกวันหนึ่งนะครับมันก็บอกว่าใช้เหลี่ยมเลยครับใช้เหลี่ยมล้วนๆนะครับในการที่จะทำให้ไทยไปยอมรับมาตราส่วน200,000ของมันเนี่ย มันใช้เหลี่ยมเลยนะครับแล้วก็ใช้เหลี่ยมว่าถ้าเกิดว่าคุยกันไม่ได้ก็ต้องยื่นไปอะไรนะยื่นไปที่ศาลโลกให้ศาลโลกตัดสินซึ่งไทยไม่ยอมรับทั้งสองอย่างนะครับ มันก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าไทยไม่ยอมรับยังไงก็ไม่ยอมรับแล้วเนี่ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในเมื่อต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมรับต่างฝ่ายต่างก็จะดันของใครของมันเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่าพอจบการประชุมแล้วเนี่ยก็ให้ไทยกับเขมรมาแถลงการร่วมกันมันบอกอย่างนี้นะครับมันบอกให้ไทยกับเขมรมาแถลงการร่วมกัน พอไทยกับเขมรพอไทยได้ยินแบบนี้นะครับเขมรก็จะแถลงแต่ไทยไม่แถลงด้วยนะครับจบการประชุมไทยเดินออกหนีเลยครับออกจากห้องประชุมกลับบ้านเรานะครับกลับตัวใครตัวมันต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ นี่คือสิ่งพี่อะไรนะพี่ SSA 14นะครับบอกว่าแถวบ้านผมเขาชอบดูช่องนี้กันเยอะช่องไหนครับช่องเนี้ย ช่องคุณกะเพราหรือเปล่าครับหรือว่าช่องไหน ชอบดูช่องนี้ <laughs> แจ้งมาด้วยนะครับชอบดูช่องนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคุณกะเพราก็ขอขอบคุณมากนะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องครับมันเป็นข้อมูลข่าวสารที่มันเล็ดลอดออกมาซึ่งเป็นข้อมูลที่มันเกิดขึ้นในระหว่างการประชุมแล้วเขาก็ได้นำมาเล่านะครับแบบนี้ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆพอจบการประชุมเขมรก็ต้องการที่จะแถลงข่าวให้ไทยมาแถลงด้วยแต่ไทยไม่แถลงไทยก้มหน้าก้มตาเดินกลับบ้านอย่างเดียวครับชั่วโมงนี้ไม่ทำอะไรแล้วก็เดินกลับบ้านอย่างเดียว พอออกจากไอ้ที่ประชุมได้นะห้องประชุมได้ไอ้คุณมาเน็ตไอ้จาระเม็ดเนี่ย ไอ้จาระเม็ดเนี่ยโอ้โหเกิดอาการหัวเสียเหวี่ยงนักข่าวครับนักข่าวไปสัมภาษณ์พอนักข่าวไปสัมภาษณ์ก็เป็นตามที่ผมได้ขึ้นให้ดูนะครับนี่คือข้อความที่ไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้จาระเม็ดนี่มันได้ออกมาแถลงต่อนักข่าวนะครับมันบอกว่า <laughs> 2 วันไม่ได้อะไรเลยมันบอกอย่างนี้นะครับโอ้2 วันไม่ได้อะไรเลยโอ้คนไทยนี่มันไม่ได้เลยนะครับ การที่มันไม่ได้เนี่ยเราต้องถือความดีความชอบเนี่ย ให้กับทางฝั่งของ คนไทยทั้งแผ่นดินขอบคุณพี่ๆน้องนะครับที่ได้โดเนทเข้ามาสนับสนุนช่องคุณกะเพรานะครับขอบคุณมากครับ ทีนี้นะครับ เราต้องขอบคุณสื่อทางไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อทางช่องเล็กช่องใหญ่ช่องยูทูบอะไรต่างๆที่ได้ออกมาประโคมข่าวในเรื่องนี้แล้วมันก็ได้มี แชทหลุดเข้ามา พอมีแชทหลุดเข้ามาเท่านั้นแหละครับพี่น้องครับคนที่จะเดินทางไปเจรจาโอ้โหเดือดเดือดแล้วครับเดือดดาลแบบที่เรียกว่าตัวเองกระดิกไม่ได้ถ้าตัวเองไปทำอะไรนิดอะไรหน่อยรับรองประเทศไทยเนี่ยคนไทยทั้งแผ่นดินจะไม่ให้กลับมาเหยียบในพื้นแผ่นดินไทยแน่นอนมันก็เลยต้องระวังตัวจนตัวลีบเลยครับมันก็เลยไม่กล้าที่จะไปทำอะไรทุกสักอย่างเลยทีเนี้ย มันก็เลยเป็นอะไรที่มันไม่เข้าแผนของไอ้จาระเม็ดกับไอ้วุ้นเส้นสองพ่อลูกตระกูลหุ่นนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วมันเป็นผลเสียกับหรือว่าผลดีกับไทยถ้าในเมื่อเราทำแบบนี้ในเมื่อเราประชุมแล้วเราไม่ยอมแถลงการร่วมเนี่ย มันเป็นผลดีกับไทยเรานะครับมันเป็นผลดีกับไทยเรานะครับ สิ่งที่ผมบอกว่าทำไมไทยถึงไม่แถลงการร่วมแล้วมันถึงเป็นผลดีกับไทยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อไปนะครับซึ่ง พี่น้องจำได้ไหมครับอ้าวพี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์คุณกะเพราด้วยนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับมีตอนนี้อยู่ 1,900 กว่าท่านนะครับเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ไปให้เยอะนะครับ มีพี่อะไรเดี๋ยว อะไรเนี่ยบอกว่าเห็นข่าวว่ายอมรับ 200,000 จริงไหมครับไม่จริงนะครับไม่จริงไม่จริงข่าวของผมชัวร์ที่สุดแล้วครับตอนนี้ชัวร์ที่สุดใครบอกว่าไทยไปยอมรับแผนที่1:200,000ไม่ใช่นะครับนั่นคือข่าวเต้าผมบอกตรงนี้เลยครับว่านั่นคือข่าวเต้ามันเป็นข่าวไม่จริงเพราะว่าไทยไม่ยอมรับจนทำให้เขมรไอ้วุ้นเส้นเนี่ยออกมาส่ายหัวออกมาเหวี่ยงนะครับวันเนี้ย ความลับที่มันอยู่ในห้องประชุมผมจะมาคุยให้ฟังวันนี้นะครับ ตามข้อมูลนี้เลยที่ผมได้ขึ้นให้ดูนะครับ ไอ้คำพูดของไอ้ฮุนมาเน็ตมันบอกว่า2 วันไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันเป็นจริงแล้วในเมื่อเราเขมรเนี่ยมันแผนการโอ้โหมันเหลี่ยมมันเยอะครับตระกูลฮุนตระกูลอะไรเพราะมัน มีคนที่อยู่เบื้องหลังมันเนี่ยคอยสนับสนุนมันทุกอย่างเนี่ยมันเหลี่ยมมันเยอะ เมื่อเราจะเข้าไปประชุมเนี่ยมันพยายามที่จะยัดเยียดเรื่องของแผนที่1:200,000เนี่ยให้ไทยยอมรับนะครับให้ไทยยอมรับ เพราะถ้าไทยไปยอมรับปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าไทยยอมรับผืนไอ้แผนที่1:200,000นะครับมันว่าให้ไทยเนี่ยยอมรับว่าให้บรรจุเรื่องนี้เข้ามาประชุมด้วยแต่ไทยไม่ยอมรับในการที่จะให้บรรจุเรื่อง1:200,000เข้ามาประชุมนะครับไม่ยอมรับให้เข้ามาประชุมเลย เมื่อเป็นอย่างนี้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมันก็โอ้โหโวยวายเพราะถ้าเกิดว่าไทยยอมรับปุ๊บให้นำเรื่อง200,000เนี่ยมาคุยเนี่ยก็แสดงว่าไทยยอมรับแผนที่1:200,000ของเขมร ไทยรู้แก้วทันครับก็เลยไม่ยอมให้มันบรรจุเรื่องนี้เข้าในห้องประชุมเลยนะครับ พี่อะไรอะไรโออ่านภาษาอังกฤษอ่านยากต้องขออภัยนะผมว่าข่าวคุณกะเพราชัวร์ที่สุดแล้วขอบคุณครับขอบคุณ ข่าวของคุณผมคุณกะเพราเนี่ยถ้าเป็นข่าวที่ทั่วๆไปเนี่ยมันก็เป็นข่าวทั่วๆไปเนาะแต่ถ้าเป็นข่าวที่อยู่ในตับไตไส้พุงของเขมรอย่างเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวผมจะขุดมาให้ดูนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ เหมือนกับว่าคุณกะเพราไปนั่งกำกับเองเนาะ พี่ไอ้บอกว่า พี่ขุนสัญญาสยามกับฝรั่งเศสที่เก็บไว้คนรับฉบับหายไปหายใช่ไหมของไทยอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศส่วนของฝรั่งอยู่ที่หอสมุดฉบับจริงหายหมดอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆต้องเดี๋ยวผมต้องถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงไม่จริงไงเดี๋ยวผมจะไปขุด มาเล่าให้ฟังเนาะ ทีนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วครับพี่น้องครับไอ้เหลี่ยมเขมรยกแรกมันไอ้เหลี่ยมเขมรยกแรกเนี่ย มันจบไปแล้วคือไทยยังไงก็ไม่เอาไม่ยอมรับนะครับไม่ยอมที่จะให้นำเรื่อง200,000เข้าไปคุยด้วยนะครับพอไม่ยอมรับให้นำเรื่อง200,000เข้าไปคุยด้วยแผนเขมรมันก็เลยล้มไปไม่เป็นท่าครับ ล้มแบบที่ว่าโอ้โหล้มแบบระเนระนาดเลยครับแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็เลยต้อง เอาแผนใหม่ละทีเนี้ยในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยมันก็เอาแผนใหม่ยื้อเวลาไปประชุมอีกวันหนึ่งพอมาประชุมอีกวันหนึ่ง เขมรเนี่ยมันก็จะใช้แผนอีกแผนเดิมก็คือมันต้องการที่จะให้ไทยเนี่ยมาจบการประชุมปุ๊บมายืนแถลงการร่วม มายืนแถลงการร่วมนะครับนี่คือสิ่งที่คนไทยตามเกมของเขมรทันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าในวันนี้จบการประชุมปุ๊บมีการไทยทั้งคณะมายืนแถลงการร่วมกับเขมรนั่นแสดงว่าไทยยอมในสิ่งที่เขมรมันพูดนะครับนั่นคือสิ่งที่ไทยยอมรับในสิ่งที่เขมรมันพูด มันพูดว่าไอ้200,000นี่มีผลต่อการอนามาปักปันเขตแดนไทยยอมรับแล้วเพราะว่ามันมีการมาแถลงร่วมกัน ไทยรู้ทันครับก็เลยไม่มีการแถลงร่วม นี่คือสิ่งที่ไทยผมถึงบอกว่าทำไมไทยถึงไม่แถลงร่วมกับทางฝั่งของเขมร พอจบเกมปุ๊บ ไทยเดินทางกลับบ้านเลยครับเขมรก็ไปเหวี่ยงให้กับนักข่าวตัวเองนะครับไอ้จาระเม็ดไปเหวี่ยงให้กับนักข่าวตัวเองเพราะไทยไม่ไปแถลงการร่วมกัน ถ้าไทยไปแถลงการร่วมกันปุ๊บนะครับรับรองครับไอ้จาระเม็ดเนี่ย มันก็จะนำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับมาเป็นหลักฐานเลยว่าอ้าวเนี่ยไทยมาแถลงการร่วมแล้วก็แสดงว่ายอมรับแล้วมันก็เลยโอ้โหพอมันเป็นแบบนี้แล้วไทยไม่ร่วมมันก็เลยเสียหัวไปนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นขอบคุณพี่ๆน้องนะครับที่โดเนทเข้ามาสนับสนุนช่องคุณกะเพรานะครับขอบคุณมากครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นผลประโยชน์กับคนไทยนะครับผมจึงบอกว่ามันเป็นผลประโยชน์กับคนไทยเพราะฉะนั้นการประชุมกันในครั้งนี้ผลประโยชน์ไทยไม่เสียนะครับไทยไม่เสีย แล้วก็ไทยไม่ได้ด้วยเพราะว่าเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเขมรมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมที่นอกเหนือกว่าเดิมก็คือเขมรมันส่งทหารเข้ามาประชิดตามแนวตะเข็บชายแดนไทยมากกว่าเดิม ตอนนี้นะครับมันมีข่าวมานะครับว่าเขมรมันพยายามที่จะมายั่วยุให้ทหารไทยนี่เหลืออดเหลือทนนะครับยั่วยุตอนกลางคืนมันส่งทหารของมันเข้ามาพยายามที่เอาไม้เข้ามาแย่นี่แหละครับเอาไม้เข้ามาแย่ทหารไทยที่ตรวจการอยู่เห็นหมดนะครับมันเข้ามายังไงคานเต่าคานเข่าคานศอกเข้ามาเห็นหมดครับ สาเหตุที่มันพยายามที่จะเข้ามาแย่เมื่อคืนสองคืนที่ผ่านมานะครับก็เพราะว่า นี่ก็เป็นแผนการของมันอีกแผนหนึ่งครับ แผนการที่ว่านี่ก็คือถ้าเกิดว่าในระหว่างที่มีการประชุมกันนั้นนะครับถ้าเกิดว่าในระหว่างที่มีการประชุมกันนั้นมันมีการปะทะกันมีการถล่มกันเกิดขึ้นตามแนวเขตชายแดนในบริเวณพื้นที่พิพาทกันเกิดขึ้นมาเนี่ยไอ้เขมรเนี่ยไอ้ตัวดีเนี่ยไอ้เขมรเนี่ยมันก็จะนำเรื่องราวเหตุการณ์การปะทะกันนี่แหละครับพี่น้องครับ ไปฟ้องร้องไปประจานต่อชาวโลกว่าเอ้าในเมื่อเราก็เข้ามา ประชุมกันแล้วเนี่ยในเมื่อเราก็ตกลงที่จะคุยกันแล้วทำไมต้องมาสร้างความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างนี้ ทหารไทยทำไมถึงเป็นแบบนี้ไม่เป็นอะไรสากลอะไรมันก็ว่าไปแล้วครับตามเรื่องต่างๆที่มันจะใส่ร้ายป้ายสีกับเรา เขมรมันก็ทำตามเรื่องของมันมันก็ส่งทหารของมันเข้ามาแย่แย่แย่ครับทหารไทยก็เอาไม้ปัดออกปัดออกนี่แหละครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนสองคืนที่ผ่านมา มันเป็นแผนการทางการเมืองของไอ้ฮุนเซนไอ้จาระเม็ดทั้งนั้นโดยมีผู้ควบคุมกำกับในการวางแผนให้มันอยู่เบื้องหลังก็มีนะครับเพราะถ้าเกิดว่าไอ้แผนนี้ผมเชื่อได้ว่าฮุนเซนมันคิดไม่ได้คิดไม่ออก คิดไม่ทันเพราะว่าทั้งพ่อลูกตระกูลฮุนมันโง่ทั้งคู่ มันโง่ทั้งคู่นะครับพี่น้องครับไอ้สิ่งที่ผมพูดมาไม่ใช่ว่าผมยกเมฆขึ้นมาพูดนะครับฮุนเซนเนี่ยมันจบป .4 มันจบป .4 แล้วมันก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศได้ถือว่ามันสุดยอดนะครับมันก้าวขึ้นมาพูดเป็นผู้นำประเทศได้แต่ความฉลาดไหวพริบมันไม่มี ยิ่งเป็นลูกชายของมันไอ้ฮุนไอ้จาระเม็ดนี่ครับพี่น้องครับไอ้จาระเม็ดเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไปจบเวสปอยมาก็จริงนะครับแต่เป็นเวสปอยที่โง่โง่มากมันไปเรียนแทบจะเรียนไม่จบนะครับที่เขาให้มันจบเพราะว่าเขาดันมันให้จบ เพราะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเวสปอยไอ้พวกที่ไปเรียนโรงเรียนเวสปอยพวกที่เป็นเรียนรุ่นเดียวกันเขาก็กลับมาเล่ากันพอเล่าไปกันมาเนี่ยความลับมันไม่มีในโลกเราก็เลยรู้ว่าไอ้จาระเม็ดถึงโง่อย่างแรงนะครับโง่มากถ้าไม่มีคนวางแผนให้มันเนี่ยมันคิดแผนแบบนี้ไม่ออก นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับ